สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวรถตักนะครับเข้าใหม่ครับ ครับวันนี้เรามากับ ฮิตาชิครับ ZW220 นะครับ รุ่น 5 ครับ นี่ครับมาใหม่ครับสวยๆ นะครับ ดูเนื้อตัวกันนะครับวันนี้ นี่ครับ สดๆเลยนะครับ รุ่นใหม่ครับตัวนี้ปีผลิตอยู่ที่ประมาณ 2015 นะครับ ครับตัวนี้นะครับเป็น ของคาวาซากินะครับ รุ่นนะครับตรงๆก็ 80Z นะครับ แต่ว่า สภาพ ทุกอย่างนะครับเหมือนฮิตาชิเลยครับ นี่ ภายในครับ ฮิตาชิแท้ๆนี่แหละครับ นี่ครับดู control นะครับสภาพนะครับ นี่มีไมค์พูดได้ครับ จอสีนะครับนี่สภาพนะครับ สดๆนะครับรถรุ่นใหม่นะครับรุ่น 5 นะครับ นี่ จอสีพร้อมกล้องมองหลังนะครับ เกียร์นะครับ มี 5 speed นะครับ ฟังก์ชันนะครับล้ำๆกันเลยนะครับ ฮิตาชินะครับรุ่น ZW220 นะครับ -5 ครับรุ่น 5 ครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ร้านพระราม 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ ขนาดยางนะครับ 23.5 25 นะครับ นะครับเนื้อตัวนะครับ สีเดิมนะครับตัวนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ กดใหม่เลยนะครับตัวนี้ นี่ ก็เงาๆนะครับเครื่องแห้งกิ๊กเลยนะครับ สดๆนะครับรถรุ่นใหม่นะครับ ถ้าเทียบโคมัสุนะครับตัวนี้ไซส์จะเท่า WA 380 นะครับ ก็เป็นรถตักนะครับไซส์ขนาดที่ 3.5 คิวนะครับ นี่มีกล้องมองหลังครับ สภาพสวยครับเดิมๆครับ ครับเหมือนใหม่ครับเป็นรถ สภาพค่อนข้างดีนะครับก็นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ แท้ๆนะครับไม่เคยใช้งานในไทย ดูสภาพกันนะครับ สดๆเลยนะครับ เครื่องนะครับ6สูบเทอร์โบครับ ดูรางนะครับผมสภาพ สวยแห้งๆเลยนะครับใช้กันได้ยาวๆนะครับ พี่ๆท่านใดหารถตักนะครับ สภาพ กลางเก่ากลางใหม่ครับตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวนะครับที่ ค่อนข้างสดนะครับ นี่ เอวอ่อนนะครับรุ่นนี้แน่นอนครับ ครับอย่าลืมนะครับ นึกถึงเครื่องจักรนำเข้าสภาพสวยๆครับนึกถึงไทยทรงพลนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับโทรเบอร์ต้อมนะครับ2เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ นี่นะครับบุ้งกีครับ ไซส์อยู่ที่ประมาณ 3.5 คิวนะครับ นี่ดูมิติรถจากด้านหน้าครับ บึกบึนนะครับ เครื่องเกียร์ดีแน่นอนครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบกันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ต้อมด้วยนะครับ ครับวันนี้ต้อมลาไปก่อนสวัสดีครับ